โอ้สองตัวครับหลังนี่ <laughs> หมานครับหมานมานี่
แล้วนั่นตัวหนึงตัว
สวัสดีครับสองพี่น้องอีสานพาลุยวันนี้ก็สิพามาดักกบนะครับ หมายวันนี้ก็จะเป็นไม้ปลานะใช่ไหมครับ ทางดักมันนี้ก็จะ ค่อนข้างที่หกในน้อยครับ เพราะว่าหมายมันอยู่ลึกๆพูนข้างในมัน อันตรายนะครับเนี่ยเขามา มีมีดมีผ่าติดโตมานำก็ดีนะครับ เขาป่าเขาโคก เสพเจ้าของไว้ดีที่สุดครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปจังซี่เลย ให้มันอิ่มๆไปเลยครับ หาหญ้าปกไว้เขาครับ ใส่เสร็จแล้วก็หญ้าปกไว้ประมาณนี้ครับ ไป เดี๋ยวสิมืดก่อน เดี๋ยวค่อยลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับ หมายหลังต่อไป โอ้ ใส่ ทางหาทางมายากขนาดครับ อันนี้ผมก็จะใส่นี่เลยครับ มันกระโดดลงอยู่ครับบางหัน นี่ พี่น้องเห็นไหมครับ ขออภัยเด้อครับ ผม บ่มี มือถ่ายให้ ก็เลยได้ใส่อันแนวติดหน้าอกถ่ายเอาครับ มันก็ติดดินๆนะครับ การถ่ายวิดีโอก็ได้ นี่ครับหมายก็ประมาณนี้ ผลครับเดี๋ยวไปใส่หลังพูดอีกหลังหนึ่ง ไปกันครับ หมายนี่เป็นไรเนี่ยครับพี่น้อง ขี้ตม รูปขี้ตมให้มันหอมๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ใส่ไปหลายๆเลย ให้มันเข้าหลายๆตัวเลยนะครับ กินนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ สุดๆ ปลาตายข้างมือเดียวได้ครับเนี่ย ถ้าข้างหลายมือนี่ ก็สิเหม็นติดเล็บ ครับประมาณนี้ วิธีใส่ของเรา อีกสองหลังสุดท้ายครับ นี่ครับหลังสุดท้ายก็ใส่น้ำ ลำธารหน่อยนี่แหละครับ เรามารอลุ้นนำกันมื้อเช้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาเนี่ยเด้อครับ มา ไปเก็บ แงบ ดักกบเช้านี้ครับผม ทางเข้าไปก็ดีประมาณนี้ครับ
ทางเนี่ย
<laughs> ผมมาเมื่อวานยางหก โอ้บ่มีตัวเขาเลยอ่ะ หลังแรกฟ้าวเลย
นั่นดิ
นั่นดี
เต็มหมก
มาแล้วครับผม แต้มแรกอู้ตัวใหญ่เลยวะ ว้า <laughs> ตัวใหญ่เลยวะนะ
หลังนั้นแม่นกบบอล
พี่วัน ไม่ยังอยู่ปะ ล็อกแงบไปเนี่ย แต้มแรกครับผมบอกง่ายเลย
มันเอาเข้าตัวเดียวตัว
ไปครับ หลังขนาดที่ว่ามีดินครับ
นั่นตัวตัวนี้ไหม
ใส่
พ่อโคตรแม่กบ
ไห
นี่
โอ้ เบื้องหลังนี้ครับหลังนี้ว่าถือกอยู่
โคตรพ่อโคตรแม่กบ
บ่แม่นหลายตัวอยู่ติ
หลังนั้นอีกตัวหนึ่ง
โอ้สองตัวครับหลังนี้ <laughs> หมานครับหมานมานี่
หลังนั้นตัวหนึ่งตัว
หลังพุ่นนะ นี่ครับ โอ้โหเป็นตัวใหญ่เนาะ ผมตัวใหญ่คักว่ะ
มันเข้าไปตรงนี้มันมีน้องมันบ่
บ่ เป็นหญ้าไปเบิดเลย
มันท่วมหรือบ่เหรอเนาะ
ล็อกงาไว้ก่อนครับ มาแล้วครับวันนี้ เอาเข่าสองตัวเสย
เป็นหมาแล้ว หลังนี่ตัวนึงนั่น
ดินปะ
นี่ตัวนึง
เอา หลังนั้นก็ดินครับผม
นั่น
โอ้หลังนี้ก็เขากันครับ นี่ครับ หลังนี้เขา อยู่ตัวนะ นี่ครับ
โดนเห็นอีกละโดน ว่ากันไปหามันบ่เอื้อนข่อยอีกละ
เออกบ
วันนี้จมแล้วจมอีกของเจ้าต้องลงรุ่นมูเลย อ้าวตัวนี้ไหมแม่ตัวนี้พังหน้าออก
แม่นบ่ พังงาออกเลยนะ
มาเบิ่ง เอาอีกแล้ว
เอาว่าแม่นเฮ็ดใหม่คือจังสิพังออกอยู่
ก็มันอยู่พังเนาะ
โอ้ พังงาออกเลยครับ
กูบ่นี่ห้อยตีนมันนี่
แม่น
เบิ่งน่ะ
พังงาออกอีกแล้ว
นี่ห้อยกบเลยนี่ เบิ่งเหยื่อจนฟง
โอ้ยพังงาออกอีกแล้วครับผม งาแตกอีกแล้ว
มือใดก็มือนั้น
<laughs> อุตส่าห์มัดใหม่เลยดิ งาแตกอีกแล้วครับ
นี่ตัวใหญ่แต่แม่กบพุ่นใส่ฟังพุ่นเป็นตะคือ
เนี่ยน้ำมองนั่งเป็นแปลนนะเนาะ ค่อยว่ากันรอบหน้า พามาชม ผลงานครับ นี่ก็ซับหน่อไม้มานำ นี่ครับผลงานเสาร์นี้ก็ได้4แต้ม4แต้มแล้วครับมื้อนี้
บ่แม่นหน่อยดิ
นะครับ สรุปผลงาน4แต้มมื้อนี้ เป่งๆทั้งนั้นเลยครับ
มีแต่กบเฒ่า
มีแต่กบเฒ่า เลยแวะสับหน่อไม้มานำขอบคุณครับ
อย่านอนแม่ ไทบ้านไทเมืองก็พาโดดเจ้าของมานอนอยู่